ขณะนั้นบางคนซึ่งอยู่ที่นั่นเล่าเรื่องชาวกาลิลีที่ปิลาตเอาเลือดและเครื่องบูชาของพวกเขามาคละเคล้าด้วยกันให้พระเยซูทรงฟังพระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าท่านทั้งหลายคิดว่าชาวกาลิลีเหล่านั้นเป็นคนบาปยิ่งกว่าชาวกาลิลีอื่นๆทั้งหมดเพราะพวกเขาต้องทนทุกข์อย่างนั้นหรือเราบอกพวกท่านว่าไม่ใช่แต่ท่านเองถ้าไม่กลับใจใหม่ก็จะต้องพินาศเหมือนกันสิบแปดคนนั้นที่ถูกหอรบซิโลอัมพังทับตาย ท่านคิดว่าพวกเขาทำผิดมากกว่าคนที่อาศัยอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มทั้งหมดหรือ เราบอกพวกท่านว่าไม่ใช่ แต่ถ้าท่านทุกคนไม่กลับใจใหม่ก็จะต้องพินาศเช่นกัน พระองค์ตรัสอุปมาต่อไปนี้ว่า ชายคนหนึ่งปลูกต้นมะเดื่อต้นหนึ่งไว้ในสวนองุ่นของตนและเขามาหาผลที่ต้นนั้นแต่ไม่พบ เขาจึงพูดกับผู้ที่รักษาเถาองุ่นว่า นี่แน่เรามาหาผลที่ต้นมะเดื่อนี้สามปีแล้วแต่ไม่พบ จงโค่นมันทิ้งไป จะให้ดินจืดไปเปล่าๆทำไม แต่ผู้รักษาเถาองุ่นตอบเขาว่า นายเจ้าข้าขอเก็บเอาไว้อีกปีลองให้ข้าพเจ้าพรวนดินใส่ปุ๋ยดูถ้าปีหน้ามันเกิดผลก็ดีไปแต่ถ้าไม่ท่านจะโค่นมันทิ้งก็ได้
يا جبار يا جبار دي كربيال تشاكاي تاي بي في ام شتهاي بروتك هلي يا لجح
ขณะที่พระเยซูทรงสั่งสอนอยู่ที่ธรรมศาลาแห่งหนึ่งในวันสะบาโต มีผู้หญิงคนหนึ่งที่มีผีเข้าสิงซึ่งทำให้นางเป็นโรคมาสิบแปดปีแล้วอยู่ที่นั่นด้วย หลังของนางก็โกงยืดตัวขึ้นไม่ได้เลย เมื่อพระเยซูทอดพระเนตรเห็นจึงทรงเรียกและตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยเธอได้รับการปลดปล่อยให้พ้นจากโรคของเธอแล้ว เมื่อพระองค์วางพระหัตถ์บนตัวนาง ทันใดนั้นนางก็ยืดตัวตรงได้ และสรรเสริญพระเจ้า แต่นายธรรมศาลาไม่พอใจเพราะพระเยซูทรงรักษาโรคในวันสะบาโตจึงพูดกับฝูงชนว่ามีถึงหกวันสำหรับทำงาน จงมาและรับการรักษาโรคภายในหกวันนั้นอย่าทำในวันสะบาโตแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสตอบเขาว่าโอ้พวกหน้าซื่อใจคด พวกท่านทุกคนก็ปล่อยวัวปล่อยลาออกจากคอกของมันพาไปกินน้ำในวันสะบาโตไม่ใช่หรือ ผู้หญิงคนนี้ เป็นบุตรสาวของอับราฮัมซึ่งถูกซาตานผูกมัดไว้ถึงสิบแปดปีแล้ว ไม่ควรหรือที่จะให้นางหลุดพ้นจากเครื่องจำจองนี้ในวันสะบาโต เมื่อพระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้วพวกที่เป็นศัตรูกับพระองค์ก็ได้รับความอับอาย แต่ฝูงชนทั้งหมดชื่นชมยินดีกับคุณความดีทุกประการที่พระองค์ทรงทำ พระองค์ตรัสว่า แผ่นดินของพระเจ้าเหมือนสิ่งใดและเราจะเปรียบแผ่นดินนั้นกับอะไรดี ก็เป็นเหมือนเมล็ดมัสตาร์ดเล็กๆที่คนหนึ่งเอาไปปลูกในสวน มันงอกขึ้นเป็นต้นใหญ่ และนกในอากาศมาทำรังอาศัยอยู่ตามกิ่งก้านของต้นนั้นพระองค์ตรัสอีกว่าเราจะเปรียบแผ่นดินของพระเจ้ากับอะไร ก็เป็นเหมือนเชื้อ ซึ่งผู้หญิงคนหนึ่งเอามาเจือลงในแป้งสามถัง จนแป้งนั้นฟูขึ้นทั้งหมด พระเยซูเสด็จไปตามบ้านเมืองต่างๆทรงสั่งสอนระหว่างทางที่มุ่งไปสู่กรุงเยรูซาเล็ม มีคนหนึ่งมาทูลถามพระองค์ว่าท่านเจ้าข้าคนที่รอดนั้นมีจำนวนเล็กน้อยเท่านั้นหรือพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าจงเพียรพยายามเข้าไปทางประตูที่คับแคบ เราบอกท่านทั้งหลายว่า แม้คนจำนวนมากพยายามจะเข้าไปแต่จะเข้าไม่ได้เมื่อเจ้าของบ้านลุกขึ้นปิดประตูแล้วและพวกท่านยืนอยู่ภายนอกเคาะที่ประตูว่านายเจ้าข้าช่วยเปิดให้เราด้วย แต่เจ้าของบ้านนั้นจะตอบท่านว่าเราไม่รู้ว่าพวกเจ้ามาจากไหน แล้วท่านจะกล่าวว่าเราเคยกินดื่มกับนายและนายก็เคยสั่งสอนที่ถนนของเรา แต่เจ้าของบ้านนั้นจะกล่าวว่าเราไม่รู้ว่า พวกเจ้าที่ทำความชั่วมาจากไหนจงไปให้พ้นหน้าเรา แล้วจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ในเวลาที่พวกท่านเห็นอับราฮัม อิสอัค ยาโคบ และบรรดาผู้เผยพระวจนะในแผ่นดินของพระเจ้าแต่ตัวพวกท่านเองก็จะถูกขับไล่ออกไปอยู่ข้างนอกและจะมีคนจากทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้มานั่งร่วมโต๊ะในแผ่นดินของพระเจ้าและแน่นอนว่าผู้ที่เป็นคนสุดท้ายจะกลับกลายเป็นคนแรกและผู้ที่เป็นคนแรกจะกลับกลายเป็นคนสุดท้าย ในเวลานั้นเองมีพวกฟาริสีบางคนมาทูลพระองค์ว่า ท่านจงไปจากที่นี่เถิดเพราะว่าเฮโรดต้องการจะฆ่าท่าน พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าจงไปบอกเจ้าหมาจิ้งจอกตัวนั้นว่าจงฟังให้ดีเราขับผีและรักษาโรคในวันนี้และวันพรุ่งนี้แล้วในวันที่สามเราก็จะเสร็จงาน แต่ว่าเราจำเป็นจะต้องเดินต่อไปในวันนี้วันพรุ่งนี้และวันมะรืนนี้เพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่ผู้เผยพระวจนะจะถูกฆ่านอกกรุงเยรูซาเล็ม โอ้ เยรูซาเล็ม เยรูซาเล็ม เมืองที่ฆ่าบรรดาผู้เผยพระวจนะและเอาหินขว้างพวกที่ทรงใช้มาหาถึงตาย บ่อยครั้งเราปรารถนาจะรวบรวมลูกๆของเจ้าไว้เหมือนแม่ไก่ที่กกลูกอยู่ใต้ปีกของมัน แต่พวกเจ้าไม่ยอม นี่แน่ นิเวศของพวกเจ้าจะถูกทอดทิ้ง เราบอกพวกเจ้าว่าเจ้าจะไม่เห็นเราจนกว่าพวกเจ้าจะกล่าวว่าขอให้ท่านผู้เสด็จมาในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญ